อ่าสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้หัวก็จะมา ทำการ ย้ายบ้านนั่นเองครับ ย้ายบ้าน iPhone 13 Pro Max เพราะว่านะครับเครื่องตกกระแทกมาแรงมากครับ ลูกค้าอยากได้ข้อมูลนะ เดี๋ยวจะทำนะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายให้ดูเลยครับผมนะว่าทำยังไงบ้าง ก็นะครับขั้นตอนนี้นะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับ นี่คือบ้านเก่าของเขานะ เราก็ยกตัวอะไรออกมาครับ ยก ซี พี ยู แล้วก็ตัว NAND นะ นี่คือตัว NAND แล้วก็นะครับเดี๋ยวต้องยก EEPROM อีกชิ้นหนึ่งครับผมนะ สำหรับการย้ายบ้านบนนั่นเองครับ ส่วนบ้านล่างเนี่ยตัวนี้เป็นบ้านสัญญาณนะครับผมก็ใช้บอร์ดเดิมได้ครับผมนะทำเรียบร้อยหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะทำการเขาเรียกว่ายกอะไหล่นะผมนะจากบอร์ดอะไหล่ของเราเนี่ยออกเพื่อจะใส่ ซี พี ยู กับใส่ NAND เนี่ย เข้าไปในบ้านบนตัวนี้นะครับทำยังไงบ้างนะครับ ทุกคนจะได้เห็นทุกขั้นตอนนะในวันนี้นะครับจริง ๆ แล้วอะหวกอะไปยก ซี พี ยู ตัวนั้นอะกับในตัวนั้นเพื่อให้คลิปอะมันไม่ยาวมากนี่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวเกินไป ตอนนี้นะครับผมก็เปิดเตาไปนะ ความร้อนก็ได้ที่นะครับ ทำพวกนี้นะครับ ทุกขั้นตอนนะผมนะต้องละเอียดนะครับ เรื่องความร้อนเรื่องอุณหภูมิ เพราะว่าลูกค้าต้องไปใช้งานอีกนานนะครับ เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับ อ่า ความร้อนได้ที่นะครับ ตอนนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ เราก็ วางเลยครับ อุณหภูมิในการแยกชั้นบอร์ดนะผมตรงนี้ผมใช้ สองร้อยสามสิบ องศานะผมนะ ใช้เวลาสัก หนึ่งร้อย วินาทีครับผมโดยประมาณนะครับ คือในการแยกทำไมเราถึงรู้ครับ แล้วทำไมเราถึงใช้ความร้อนตรงนี้ครับ เพราะว่านะครับตะกั่วแกนกลางตรงนี้ครับ อุณหภูมิครับผมนะมันต่ำกว่านะครับ อุณหภูมิของ ไอ ซี ตรงตัวบอร์ดนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี Audio นะครับ ตัว NAND Wi-Fi นะครับ ซี พี ยู Baseband ซี พี ยู หลัก นะความร้อนต้องใช้สูงกว่านี้ครับผมนะ ทำให้อะไรครับทำให้ตะกั่วแกนกลางนี้ครับ มันละลายก่อนนั่นเองครับผมนะ ทำให้เราแยกชั้นบอร์ดได้โดยที่ ไอ ซี พวกนี้มันไม่เสียหายนั่นเองครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ตอนนี้ความร้อนเริ่มนะครับ จากตรงกลางไปครับผมนะ เพราะแผ่นความร้อนตรงนี้อยู่ตรงกลางครับ แผ่ไปที่นะแผ่นเหล็กด้านล่างครับ แล้วก็ส่งมาที่นะครับตัวบอร์ดด้านบนนะครับผมนะ ตอนนี้คิดว่าออกแล้วนะ ทำงานอาจจะดูเก้งๆกลางนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผมนะ เพราะว่ากล้องอยู่ที่หน้าอกนั่นเอง แต่ว่าก็นะครับไม่ใช่ปัญหา เพื่อเป็นวิทยาทานให้หลายคนได้ดูนะฮะนี่ครับ ยกมาเรียบร้อยนะครับ ตัวบอร์ดด้านบนนะครับ นี่คือด้านในของด้านบนนะครับผมนะ เป็นอย่างนี้ ซี พี ยู หลักอยู่ตรงนี้ครับ วางไว้แล้วก็ เราก็จะเอา นี่ด้านล่างออกมา สิ่งที่เราใช้คือด้านบนนั่นเองครับผมด้านล่างเราไม่ใช้นะครับ เราใช้ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัว ซี พี ยู หลักอยู่ตรงนี้ นะ เพราะว่าเราจะเอา ซี พี ยู ตัวนี้มาใส่แทนที่ แล้วก็ตัว NAND นั่นเองครับผมนะ ใส่ตรงนี้เข้าไปแทนที่นะครับโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย วิธีอะไรบ้างล่ะ ก็คือ หนึ่งก็คือใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ซึ่งหัวก็มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้นะครับ จะมาสาธิตในการยกโดยใช้ Hot Air ผมนะ เอาออกนะครับ แล้วก็เอา NAND ออก ขั้นตอนแรกเลยครับ ก็ก็นะครับผมนะทำการเคลียร์กาวเข้าไป เพราะว่า ซี พี ยู พวกนี้ครับ มีกาวอยู่โดยรอบครับผมนะ ไม่เพียงแค่รอบๆนะครับ ยังมีอยู่ข้างใต้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือต้องเล็กครับผมนะ บางนะครับ แล้วก็แหลมนะครับ เพื่อเราจะเอาเฉพาะกาวอย่างเดียวครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าช่องว่างของการทำงานเนี่ยมันแคบมากครับ นะมันแคบมากเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้นะครับ อุปกรณ์ที่บางๆนะครับ ผมแหลมๆนะครับ แต่ห้ามกรีดลงไปลึกมากครับ เดี๋ยวไปโดน layer ด้านล่างนะครับ ข้อควรระวังยังมีอีกครับผมนะ บอร์ด iPhone ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นบอร์ดสองชั้นนั่นเอง อ่าเห็นไหมครับ ผมกรีดเนี่ยครับ ข้างๆครับ ไม่กระดิกเลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ อุปกรณ์ด้านข้างนะครับ อย่างเช่น R นะครับผม เอฟ แอล หรือว่า C capacitor ต่างๆนะครับ มันสำคัญมากๆครับผม ถ้าหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราไม่รู้นะครับ ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ก็นะครับ เปลี่ยนหัวจากหัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ที่เคลียร์กาวครับผมนะ เป็นหัวใหญ่นั่นเอง อืม หัวใหญ่ก็มีความสามารถในการนะผมทำความร้อนได้อย่างกว้างครับ ไม่เจาะจงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งครับผมนะทำให้นะครับ อุปกรณ์ไม่เสียหายครับ เวลาเราเป่าลงไป แต่ว่าต้องควบคุมให้ดีๆครับ องศาของความร้อนนะผมเป่าไปห้ามโดน power ข้างๆครับ ไม่งั้นตะกั่วปิ้นก็ต้องมานั่งยกตะกั่ววางใหม่อีกนะ เราให้ความร้อนลงไปเลยครับ จริงๆเรายกทิ้งหรือว่าเรายกใช้นะผมนะ แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดในทุกเคสอยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็ออกมาครับ ซี พี ยู โดยที่สังเกตได้ว่าสังเกตได้ว่านะครับผมนะ ขาตะกั่วนะครับ อยู่ครบเลย ไม่เสียหายเลยนะฮะ เราต้องทำลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ ในทุกเคส เห็นไหม โอเคครับ เราก็ไปต่อครับ ซี พี ยู ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วครับ เอาออกเลย เพราะว่านะครับ เราจะใช้นะครับ ซี พี ยู ตัวที่นะครับ ย้ายบ้านมานั่นเองครับ ตัวที่มีข้อมูลยกมาคู่กับตัว แนน กับ อี พรอม นะครับ คราวนี้ก็ขั้นตอนวิธีการเคลียร์กาวนะครับ ในในคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้ใช้เครื่องดูดควันนะครับผม เพราะว่าเสียงมันจะดังนะฮะ นี่ครับ ตั้งใบมีดของหัวแรงให้ดีครับผมนะ แล้วก็ลากเลยเศษตะกั่วพวกนี้ครับ ที่เราทำครับผมนะ บางทีมันเข้าไปอยู่ใต้สีครับ ต้องระวังนะครับ ทำงานก็ต้องแบบว่าเออรอบคอบนิดนึงครับ เคลียร์ออกไปจากบอร์ดนะครับผม อ่า เราเคลียร์ได้ประมาณนึงครับ ให้เราเคลียร์ประมาณนึงนะครับผม เพราะว่าถ้าชิดเกินไปนะครับผม ตัว capacitor ข้างๆนะครับ อาจจะเสียหายหรือหลุดได้นะครับ แล้วก็เคลียร์พวกเศษตะกั่วพวกนี้ออกจากบอร์ดก่อนนะครับ ในเบื้องต้น ขนาดระวังนะครับ ยังมีหลุดบ้างครับผมตรงนี้นะ เห็นไหม แต่ว่านะครับ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ปลั๊กเข้าไปครับผมนะ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เราจะใช้ตะกั่วแลกเข้าไปครับ เขาเรียกว่าการแลกตะกั่วนี่ครับ ทำไมต้องแลกตะกั่วด้วยล่ะครับ เพราะว่าเราจะบอลนะ ซี พี ยู นะครับ ด้วยตะกั่วอันนี้แหละ เวลาเราวางเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะประสานกันได้อย่างเนื้อเดียวกันนะครับผม สมมุติว่าเราไม่แลกตะกั่วตะกั่วเก่าเนี่ยนะครับ อุณหภูมิสูงกว่าที่ สองร้อยสิบ องศาเนี่ย แต่ว่าตะกั่วใหม่นะผมนะ ที่จะใส่เข้าไปคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศานะผมนะ มันก็จะนะครับทำให้นะครับติดกันยากนะ แล้ว ซี พี ยู มันอาจจะทนความร้อนไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแลกตะกั่วนะผมนะ ให้เป็นตะกั่วเดียวกันก่อนเลยครับ ในการวางก็จะง่ายครับ ทุกขั้นตอนมีความเสี่ยงหมดนะครับ เราต้อง safe ทุกขั้นตอนเลยนะครับ อ่า พอเรานะครับ ซับได้ประมาณหนึ่งแล้วเราดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับผมนะ เราก็จะวางอุปกรณ์ที่หลุดนะครับผมออกมาเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อคือถามว่าถ้ามันหลุดหายไปเลยได้ไหม จริงๆบางวงจรได้นะครับผมนะ อย่างเช่น capacitor นะผมนะ ในลายไฟเลี้ยงหลักนะผมนะ มีเยอะเหลือเกินนะผม แต่ว่าก็ถ้ามันอยู่ครบได้ก็ยิ่งดีที่สุดครับ อ่า ผมก็ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะทำการเคลียร์ขอบข้างก่อนนะครับ ตรงนี้ เพราะเราจะไม่เอาหัวแรงนะครับผมนะ เข้าไปใกล้มาแล้วนะครับ ไม่งั้นพวกอุปกรณ์พวกนี้อาจจะหลุดได้นะครับ ทำไมเราต้องเคลียร์กาวข้างๆออกให้หมดล่ะ เพราะว่านะครับ เราเวลาเราวาง ซี พี ยู เข้าไปนะครับผมนะ มันจะได้ไม่ติดนั่นเองนะครับ เดี๋ยววางมันมันวางไม่ลงนะครับ ขา ซี พี ยู นี่ละเอียดมากนะครับ มีเป็นพันๆขานะครับ อ่า ตอนนี้ก็เคลียร์ขอบเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็ให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวทุกคนดูไปเรื่อยๆ โอ้โห จะงงว่า โอ้โห ขั้นตอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย ใช่ครับ ขั้นตอนมันเยอะหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าได้ข้อมูลกลับมาก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผมนะ ต่อลูกค้านะครับ แล้วก็ต่อนะผมนะ อาชีพด้วยนะครับ อ่านี่เราตรวจเช็คเขาเรียบร้อยครับ ตามขอบตามอะไรเรียบร้อยไหมอ่าเช็คไปเรื่อยๆก็จะเจออีกนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้หลุดไปหนึ่งตัวครับผมนะ
ก็แบบว่า แบบเลยว่าเขาน่าจะ
ก็เร็ว อ่าโอเคครับนะครับ ตอนนี้ก็ ไอ อาร์ ตัวหนึ่งครับสำคัญนะครับผมนะต้องใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น C นะครับวงจร หนึ่งจุดแปด เอ สอง นะครับผมนะมีเยอะมากครับ ในวงจรก็ไม่เป็นไรครับ ทำไมถึงไม่เป็นไรถือว่าจริงๆจะใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเป่าความร้อนลงไปครับ มันก็ต้องโดนความร้อนอีกนะครับผมก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็เลือกที่จะ ไม่ให้ความร้อนเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเอาจากไหนล่ะนะครับ ก็เอาจากบอร์ดอะไหล่นั่นเองครับผมนะที่เรามีครับ หรือว่าถ้ามีนะครับ schematic ก็ไปดูค่าของ R ตัวนั้นก็ได้ครับผมนะ ได้ทั้งสองแบบครับ แล้วแต่สะดวกเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ ขั้นต่อไปคืออะไรล่ะครับ ขั้นต่อไปก็คือนะครับ การยกแนนตัวเก่านั่นเองครับ ออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้ ซี เอ็น ซี นั่นเองนะพอมานะ ตัวความจุเนี่ยครับ อยู่ข้างใต้นะครับผมนะ แผ่นนะครับ ที่เขียนว่า เอ สิบห้า ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรายกยกแนนนะครับผม เช่นเดียวกันนะครับผมนะ ยกแนนนี่ก็สำคัญเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่นะครับผม มีหลายคนยกแนนแล้วก็นะครับ ต้องมา นั่ง ยก power ต่อครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า power มันอยู่ตรงข้ามแนนตรงนี้ครับ ความร้อนทะลุไปโดนนะผมนะ ทำให้นะครับ กาวด้านล่างครับผมนะ ของใต้ power เนี่ยมันดันนั่นเองครับ มันดันตัว power ลอยขึ้นมาครับ หรือว่าตะกั่วด้านล่างเนี่ยมันก็ชนกันครับ เพราะว่าความร้อนอ่ะมันทะลุไปโดนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องเป่านะ โดยใช้หัวใหญ่ครับ หัวมันจะใหญ่อย่างเงี้ยครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมตัวแนน เพราะว่าเราต้องใช้แนนของนะครับเครื่องเครื่องหนึ่งที่ตกกระแทกมาแรงเนี่ยครับ วางกลับไปครับ ลูกค้าจะได้ข้อมูลนั่นเองนะครับนั่นคือเหตุผลที่เราต้องยกแนนด้วย เสร็จเรียบร้อยครับผมนะ ก็เช่นกันครับ เราทำ ซี พี ยู ยังไงเราก็ทำใต้แนนอย่างนั้นครับผม โดยการแลกตะกั่วนั่นเอง แล้วเราก็ซับออกให้เรียบๆนะครับ เพราะว่าตัวแนนนะครับ เรามีการ rebond นะผมนะ หรือสร้างขาเรียบร้อยหมดแล้วครับ ต้องการวางในพื้นเรียบๆครับ
สาขาไว้ฟ้องได้หรือว่าจะ
อ่าเรียบร้อยนะฮะ
ก็ได้ค่ะ สาขาหลัก
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการวางแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ ถอดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแต่บอร์ดไปเปื่อยครับ ตอนนี้ผมขอเริ่มเริ่มวางนะครับ ตัวแนน สำคัญก่อนเลยครับ เข้าไปในบอร์ด เป็นชิ้นแรกครับ เพราะว่าอะไรครับ ถึงต้องวางตัวแนนก่อนนะ มีเหตุผลนะครับ ตัวแนนเนี่ยครับ เวลาเราเป่าเนี่ยมันใช้ความร้อนนะ ค่อนข้างเยอะครับ แล้วถ้าเราไม่วางตัวแนนก่อนนะครับ เราไปวาง ซี พี ยู ก่อนเนี้ยนะครับ แล้วเราต้องมาเป่าที่แนนทีหลังเนี่ยนะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยที่ขาเล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการเคลื่อนได้ครับ เรียบร้อยครับ ตัวแนนนี่วางง่ายมากครับผมนะ ไม่มีอะไรเลยนะ ต่อมาก็คือเราจะวาง EEPROM ก่อนนั่นเองครับ EEPROM เนี่ยเอามาจากไหนล่ะ ก็คือเอามาจากบอร์ดเก่านั่นเองครับ EEPROM รุ่นนี้อยู่นี่นะฮะ ตรงนี้ ก็คือง่ายๆครับ ผมจะวางนะผมนะ ตัว นะ ซี พี ยู เนี่ยท้ายสุดเลย นะครับ เพราะว่านะครับอ่อนไหวที่สุดนะครับ นี่ EEPROM ตัวเก่าอยู่นี่ครับ เราก็เป่ามันร้อนๆไว้ก่อนครับ ลักษณะนี้ นี่คือบอร์ดเก่าใช่ไหมฮะ อันนี้คือบอร์ดใหม่ที่เราจะย้ายมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเอา EEPROM อีกที่หนึ่งมา เทคนิคที่เดียวกันนะครับผมนี่คือบอร์ดอะไรนะ สมมติถ้าเราไม่ใช้ข้างๆนะครับ นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เรา ยกออก ยกออกไปเลย เนาะ ให้เรายก ไอ ซี ตัวที่เราต้องการเนี่ยให้ได้ง่ายที่สุด อ่า แล้วก็นะครับผมไปวาง วางให้ตรงครับ อ่า ลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็เป่า เดี๋ยวตะกั่วจะทำหน้าที่ดูดกันเองครับผมนะครับ เห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แตะเลยนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องขยับมันสักนิดนึง เพื่อเช็คนิดนึงครับ เอาชัวร์เลยครับ อืม พอถ้ามันโยกไปแล้วโยกกลับนะครับผมนะ แปลว่าขาข้างล่างครับ ติดกันดีแน่นอนนะครับ ตัวท้ายนะครับ เมื่อบอร์ดยังมีความร้อนอยู่นะครับผมนะ ให้เรา ทำการวาง ซี พี ยู ไปเลยนะครับ เพราะจะได้ไม่ต้องเป่านานนะครับ ให้เรา ซี พี ยู ที่เราบอลไว้นะครับ ขามันเล็กๆอย่างนี้ครับ เยอะๆเลยครับผมนะ วางได้เลย
พวกไป
มาให้ตรงที่สุดเท่าที่ตรงได้นะฮะ สิ่งสำคัญคือในการที่เราเป่านะครับผมนะอย่าเป่าไปทางทิศทางของ power ครับเพราะมีกาวหุ้มอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวจะต้องเสียเวลายก power มา debond อีกนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรอบอร์ดเย็นแป๊บเดียว ในการ test บอร์ดเราก็ใช้แค่บอร์ดด้านบนอย่างเดียวนะครับผมนะ test ก่อนครับไม่ได้ยังไม่ได้ test สัญญาณนะครับผมนะ ระหว่างรอนะครับตัวบอร์ดหายร้อนนะครับผมนะเราก็จะ ทำความสะอาดโต๊ะแป๊บนึง เห็นไหมครับว่าทุกขั้นตอนนะผมนะเราก็ต้องนะครับมีความ ละเอียดนะครับทุกขั้นตอนเลยพลาดไม่ได้ครับ ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำไปมันพลาดหนึ่งจุดนะครับผมนะบอร์ดก็จะไม่ติดนั่นเองครับเผลอๆจะทำให้นะผมนะ ตัวอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับช็อตด้วยนะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test แล้ว โอเคครับมา ใส่จอ test กันเครื่องที่มาคืออาการไม่ติดเลยนะครับนะกระแทกมาแรง แล้วตอนนี้ติดไหมนะครับมาดูด้วยกัน พระเจ้า เครื่องติดนะครับแต่ว่า จอลูกค้าขาว <laughs> ปวดหัวจริง <laughs> ขอยืมจอโทรศัพท์ผมไหมใครมีมั่งยืมหนึ่งตัวหนึ่ง ก็การนี้ครับเดี๋ยวจะต้องไปซ่อมจอขาวนะผมนะ รู้สึกว่าจอลูกค้าเคยซ่อมมาแล้วด้วยนะครับดู นะครับ นี่เห็นไหม ไปซ่อมจอมาแล้วนะครับมีรอยลากลวดอยู่ครับเห็นไหม เดี๋ยวเราใช้นะครับ จออื่นเทสก่อน
แล้วก็เครื่องรองรหัสของพี่เจ
โอเคครับ อ่าขึ้นหน้านี้นะผมนะก็ตอนนี้เครื่องติดกลับมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าก่อนที่นะครับเครื่องจะมีปัญหานะครับมันคงเป็นอะไรมาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวในเคสนี้ครับผมก็จะนะครับทำการประกบบอร์ดเลยแล้วก็อัปเดตไปเลยครับผมนะ โอเคครับผมนะก็ได้เห็นนะวิธีการเรียกว่าย้ายบ้านนั่นเองครับอย่างละเอียดนะทุกขั้นตอนเลย ยังไงขอบคุณที่รับชมครับผมนะ